เราจะชนะข้าศึกศัตรูนะคะ คนปองร้าย คนคิดร้าย คนคอยจ้องทำร้ายเราได้ ไม่ใช่นะคะ ไปทำร้ายเขาตอบนะคะ ไม่ใช่ให้ไปหาทางที่ชนะเขาแบบโลกโลกนะคะ การชนะศัตรูที่แท้จริงคือชนะใจที่รับเขาเข้ามาทำร้ายจิตใจของเราอยู่สม่ำเสมอ เวลาสมมุติเนาะเขาพูดจาไม่ดีกับเรา เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีแต่ลองคิดดูนะคะ บางทีเนี่ยมันกัดกินหัวใจเราไปเป็นวันๆเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องชนะคือชนะตรงนี้นะคะ ตรงใจเราเนี่ย นะคะอ่าถ้าเกิดเราจะลิงก์เป็นภาษาธรรมะหน่อยนะ ก็คือตรงสังขารขันธ์การปรุงแต่ง ตรงสัญญาขันธ์นะคะ ความจำได้หมายรู้จำอยู่นั่นแหละนะคะ สิ่งที่เขาทำไม่ดีอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็คิดไปต่างๆนานาจินตนาการว่าจะทำยังไงแก้แค้นมันยังไงดีจะแก้แค้นด้วยวาจาหรือจะแก้แค้นด้วยการกระทำอะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะคะคือใจที่ไม่ปล่อยนะคะเนี่ยคือใจที่จองจำตัวเองไว้นะคะกับการผูกเวรกับความโกรธเนี่ยคือจุดที่ทำให้ชีวิตเราไม่เจริญ ต่อให้เขาทำร้ายเราอะไรต่างๆนานาโอเคแหละมันมันมองอย่างนั้นเนาะคือมันต้องลึกซึ้งมากอะ่ะมันต้องปฏิบัติธรรมลึกซึ้งมากซึ่งพี่มิ้นเองก็กำลังฝึกอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าอ่ะอันนี้ก็จำคำพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสอนแล้วเราก็ฝึกอยู่นะแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันมันประมาณอย่างนี้นั่นแหละถ้าถ้าทำได้มันก็ดีมากๆนะคะนั่นก็คือการที่เรามองไปว่ากรรมเก่าเรานะคะเราทำของเราเราเคยทำสร้างกรรมอย่างเงี้ยนะคะมันจึงกรรมอะพลังกรรมอะมันจึงย้อนมาให้เราเจอเหตุการณ์เนี่ย โดยผ่านผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เท่านั้นเองนะคะเขาแค่เป็นเครื่องมือนะคะที่ทำให้เรารับกรรมของตนเองกรรมเก่าเรานะอ่ะเขามาเป็นอุปกรณ์เฉยๆนะคะเขามาทำร้ายเราเขาเป็นอุปกรณ์ของกรรมเราเราของกรรมเก่าเราแต่ตัวเขาเนี่ยทำใหม่ทำกรรมใหม่ให้ให้ตัวเขาเองละนะคะยิ่งเรายกระดับจิตของเราให้มองในมุมนี้เข้าใจอย่างนี้เขาจะพังไปเองนะคะเขาจะพังไปเองเพราะว่าจิตของเราเนี่ยมันยกจากมันยกออกจากผู้ที่จองเวรกับ กลายเป็นผู้ที่มองกรรมเวรด้วยความเข้าใจนะคะเนี่ยตรงเนี้ยคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราทำยากนะคะทำยากมากนะคะอัตตาตัวตนที่มันแบบเฮ้ยมึงทำกูกูจะต้องทำคืนอะไรเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันรั้งเราเอาไว้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องเออพยายามอดทนเราไม่ชอบเขาใช่ไหมไม่อยากเจอสิ่งสิ่งนี้อีกแล้วใช่ไหมเรารักตัวเองจริงหรือเปล่าถ้ารักตัวเองจริงต้องฝึกให้ตนเองเข้าใจกรรมและปล่อยวางนะคะการยึดถือ นะคะตรงเนี้ยเป็นความเจ็บแค้นให้ได้นะต้องพยายามสู้ๆกันนะคะฝึกไปด้วยกันนะคะฝึกด้วยกันนะคะแล้วก็พยายามหากำลังใจจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้เยอะๆนะคะแล้วก็เนี่ยอย่างเสด็จพ่อองค์เพชรอย่างเงี้ยเนาะท่านก็เป็นครูเทวดามาให้กำลังใจพวกเราพ่อปู่แม่ย่านะคะองค์พญานาคองค์เทวดาทั้งหลายก็ให้กำลังใจเราในการฝึกประพฤติตนนะคะให้ออกจากสังสารวัฏนี้อย่ากลับมาเกิดกันอีกเลยนะคะจะได้ไม่ต้องมาเบียดเบียนกันไม่ต้องมาจองเวรจองกรรมกันแบบนี้อีกแล้วนะคะ